อานารู้ไหมว่าทำไมฉันต้องพามาที่นี่ เพราะว่า เพราะว่าภูภูมิให้เธอมาแทนที่นี่ เพราะว่าภูภูมิจะชอบพาพวกเรามาเล่นที่นี่ แต่ตอนเนี้ย ฮานาต้องมาแทนก่อน เพราะว่า ภูภูมิติดภาระ งาน และตอนนี้ภูภูมิจะให้มาเล่นเกม วิ่งไล่จับแต่มันมีกฎอยู่สามข้อ โอเค เข้าใจไหม เข้าใจ โอเค นี่คือกฎและเราจะมาอ่านกัน โอเค
กฎในการเล่นวิ่งไล่จับ โปรดทำตามกฎที่เราได้เขียนไว้อย่างเคร่งครัดเพื่อชีวิตของคุณเอง กฎข้อที่หนึ่ง ถ้าคุณเข้ามาภายในร้านเล่นเกมวิ่งไล่จับแล้ว ห้ามออกจากร้านโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะกรณีอะไรก็ตาม จนกว่าคุณจะเล่นเกมจบ เคยมีคนฝ่าฝืนกฎข้อที่หนึ่งมาแล้ว เขาโดนอะไรบางอย่างที่ใหญ่มากๆ กัดกินอวัยวะภายในร่างกายของเขาจนเหลือแต่เพียงโครงกระดูก กฎข้อที่สองให้คุณนับสมาชิกในทีมของคุณที่มาเล่นเกมวิ่งไล่จับ ให้คุณนับว่ามีกี่คน ถ้ามีสองคน ให้คุณเป่ายิงฉุบ ถ้ามีสามคนขึ้นไป ให้คุณโอน้อยออกก่อน จนกว่าคนจะออกหมดจนเหลือสองคน ให้เป่ายิงฉุบ ใครแพ้ต้องนับหนึ่งถึงสามสิบ พอนับเสร็จแล้วให้วิ่งไล่คนในทีมทันที กฎข้อที่ สองจุดหนึ่ง ถ้าคุณแพ้ให้กับเพื่อนครบสามครั้งเมื่อไร ให้คุณรีบวิ่งออกจากร้านแห่งนี้ทันที กฎข้อที่ สองจุดสอง ถ้าคุณแพ้ครบสองครั้ง ห้ามมาที่นี่อีกสองเดือน กฎข้อที่สาม ถ้ามีเด็กใส่เสื้อสีเหลืองเดินมาที่ร้านแห่งนี้ อย่าไปสนใจเขาโดยเด็ดขาด ถ้าคุณเผลอพูดคุยหรือหันหน้าไปสบตากับเขา มันจบลงแล้ว เราสัญญาว่าจะเก็บคู่ซ่าของคุณให้ดีที่สุด สุดท้ายนี้เราขอให้คุณและทุกคนที่มาเล่นเกมวิ่งไล่จับในร้านแห่งนี้ ทำตามกฎและอยู่รอดออกไปกลับถึงบ้านของคุณได้อย่างสวัสดิภาพ
กลัวเลยว่ะเราว่าเราควรทำดีกว่านะ เข้าไปเถอะ ไปได้จริงๆใช่ไหมเอออ่าไม่ต้องกลัว นี่นะกฎข้อที่หนึ่งคืออะไรนะ อ๋อ กฎข้อที่สอง อ๋อ กฎข้อที่หนึ่งคืออะไรแล้วนะ ถ้าเราเข้ามาแล้วอ่ะเราห้ามออกไปอีกเด็ดขาดอ๋อ แล้วกฎข้อที่สองล่ะ เราต้องนับจำนวนสมาชิก ว่าเรา มันมี นะ พูดผิดพูดถูกไม่รู้กันนะอ๋อแล้วก็ต้องเป่ายิงฉุบกัน ถ้าเกิดมีสามคนก็ต้องขาวดำ แล้วก็โอนนะออก อืม งั้นเราเรามีกันสองคนก็เป่ายิงฉุบยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบ ฮานาเป็นเอาไปนะฮานาไปนะไปนะ
อะไร
เฮ้ยไม่ใช่เราเป็น เดี๋ยวไปนับเอง โอเค รอนะ ยี่สี่ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดเก้าสามสิบ ไปเลย เอาชนะแล้วเย้ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ ระวังนะจ๊ะ ไปไหนหรอไปไหนหรอ สองด้านแล้วนะเธอต้องเลือกมาสองเดือนโอเค เอ้ยแล้วใครจะมาเทล่ะอ๋อสงสัยปูบุมน่าจะมาแล้วมั้ง มาเรามายิงฉุบกันต่อ อย่างยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ ถึงเวลาหายแล้วนะจ๊ะ เจ็บไปตั้งสามด่านเลยอ่ะ เสียใจด้วยนะ อืม เราขอนั่งตรงนี้สักหนึ่งนาทีนะนั่นใครอ่ะ
ไม่ใช่อย่าไปมองมันเขาในกฎเขาบอกว่าอย่ามองเห็นไหม
ชิปหายแล้วตู ว่า มาช่วย